สวัสดีครับ ผมสุเมธนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ปีใหม่นะครับ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะฮะ สบายดีเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปีที่แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะครับ ปีใหม่ๆก็เริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ อย่างว่าเนาะ อย่างเราก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับ สู้ๆกันไปนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อะไรๆมันก็ไม่ดีนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อนะครับ มีชีวิตก็ต้อง สู้กันต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ ก็ พอดี ที่ร้านก็รวบรวมอุปกรณ์มือสอง มาได้ส่วนหนึ่งละนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยว ก็จะขายนะครับ แล้วเอาว่าราคาแบบย่อมเยา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาที่ ต้นทุนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อุปกรณ์พวกนี้ผมจะไม่ได้ตัดพ่อค้าที่ที่ไหนมานะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มันติดรถ แล้วก็ บางทีลูกค้าซื้อรถไม่ได้ เอาพวกผานพวกอะไรพวกนี้มันก็จะเหลือนะครับ ก็จะตัดขายให้ราคาต้นทุนนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาดูนะครับ ก็วิดีโอคอลมาดูของก่อนนะครับ แล้วก็ จะให้จัดส่งอะไรยังไงเนี่ยก็แจ้งมาได้นะครับ เพราะว่าที่ร้านก็จะมีรถขนส่งทั่วประเทศนะครับ ใกล้ๆนะครับ ไปส่งหมดนะครับ ค่าขนส่งก็ไม่แพงนะ อยู่ประมาณตั้งแต่พันกว่าถึง สามพัน แล้วแต่ระยะทางนะครับ แต่ก็ยังถือว่า ราคามันไม่ค่าขนส่งราคามันไม่สูงมากนะครับ แล้วก็เผื่อว่าตัวไหนผมพอจะลดให้ได้อะไรให้ได้ก็เดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่งเนาะอ่ะไปเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ก็ไล่ไปเหมือนเดิมแหละ อ่าหนึ่งสองสามแล้วผมจะลงราคาไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจตัวไหนก็ ดูหมายเลขไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดจะดูของอีกทีนึงก็วิดีโอคอลตัวแรกนะครับ
มาที่
เป็นผาน ใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ ผานห้านะครับ ตัวแรก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ใส่กับพวกสามสิบหกนะครับ แอล สี่สิบ ได้นะครับ ตัวที่หนึ่ง หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ โครงไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ สีสันภายนอกประมาณนี้เลยนะครับ ลูกโป่งลูกปืนมีพอขยับได้นิดหน่อยนะครับ แต่โครงอะไรก็ยังโอเคอยู่นะครับ สีสันไม่สวยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ตาช้างใบยี่สิบสองเหมือนกันนะครับ ก็ใส่กับพวกยี่สิบแปดแรงสามสิบสองนะครับสามสิบหกก็ใส่ได้นะครับสามสิบสี่ก็ใส่ได้ นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ตาช้างนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ใบเบยอะไรดีพวกนี้มันผ่านไม่ค่อยได้ใช้ ตัวที่สามนะครับ ใบยี่สิบสองนะครับ ผ่านห้าเหมือนกันนะครับ สองหมื่นนะครับ ตัวที่สาม สองหมื่นนะครับ พวกนี้มันสภาพดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไร ตัวที่สี่นะครับ ผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ผ่านห้าตาช้างใบยี่สิบสองนะครับ ก็หมื่นอ่าหมื่นเก้านะครับ นี่ใบนะครับก็ประมาณนี้นะครับตามการใช้งานนะครับ พวกนี้ขายตามสภาพนะตัวที่สี่นะครับหมื่นเก้านะครับใส่กับพวกสี่สิบนะครับสามหกได้นะครับแล้วก็ มาตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้ก็ใส่กับสามหก สี่สิบเหมือนกันนะครับ ตัวที่ห้าหมื่นเก้านะครับเป็นตาช้างนะครับ อ่าใบนะครับคัดท้ายก็จะมีสึกบ้างนะครับ แต่ใบพวกนี้ยังดีนะครับ อ่าตัวที่ห้านะครับหมื่นเก้า ตัวที่หกนะครับอันนี้ใบยี่สิบสองนะครับ แต่โครงมันจะ น่าจะเหมาะกับพวก แอล สี่สิบเจ็ด นะสี่สิบเจ็ดหรือว่าห้าสิบนะครับเพราะโครงมันจะยาวนะครับแล้วโครงมันจะใหญ่ ตัวที่หกนะครับ หมื่นสี่พัน นะครับ โครงไม่มีเชื่อมไม่มีดามอะไรนะครับ สีสันภายนอกประมาณนี้นะครับ ลูกโป่งลูกปืนมีหลวมนะครับบูทเบิร์ดอะไรมีหลวมนะครับ ตามการใช้งานนะครับอ่ะอันนี้ตัวที่หกนะครับหมื่นสี่ ปึ๊บปึ๊บอ่ะฐานสามนะครับตัวที่เจ็ด หมื่นห้านะครับ ใส่ได้ตั้งแต่สามสิบหกแรงสี่สิบแรงนะครับ ที่แปดนะครับ ตาช้างเหมือนกันนะครับ ฐานห้านะครับ ใบดีนะครับใบเต็มดีนะครับ ลูกปืนนะครับมีนะครับหลวมนะครับบูทตัวนี้ก็น่าจะมีหลวมตามอายุนะครับ ไอ้สปงสปริงมีให้นะฮะ ตัวที่แปดนะครับสองหมื่นนะครับตาช้าง โครงสภาพดีอยู่นะครับแต่สีสันภายนอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้พวกสปริงอะไรพวกนี้ใส่ให้นะฮะ อ่าตัวนี้ตัวที่แปดนะครับ สองหมื่นบาท มาข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวอ่ะใบดันนะครับใบดัน อันนี้ แอล ห้าสิบ นะครับ สามหมื่นนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับหลักๆครบนะครับถ้าเกิดขาดก็อาจจะขาดเป็นพวกน็อตอะไรเงี้ยบางตัวนะครับ เป็นของ เอ่อคานล่างนะครับ น่าจะเป็น เอฟ ดี หนึ่งแปดห้า นะ เอฟ ดี หนึ่งแปดหก นะครับ ใส่กับ แอล ห้าสิบ ตัวนี้ สามหมื่น นะครับ มาฝั่งนี้ ตัวที่เก้านะครับ หมื่นเก้านะครับตาช้าง ผ่านห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับหมื่นเก้า ใบเต็มนะครับสีสันภายนอกตามนี้นะครับแล้วก็มาตัวที่สิบนะครับ หมื่นเก้าเหมือนกันนะครับผ่านห้าใบยี่สิบสองเหมือนกันนะครับตาช้าง ใส่กับเอ่อสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกได้นะครับ อันนี้เครื่องพ่นยานะครับตัวที่สิบเอ็ด สองหมื่นสามพันนะครับเครื่องพ่นยาตาช้าง อุปกรณ์ครบนะครับ ปั๊มเปิมมียอยมี อ่าตาช้างนะครับ ตัวที่สิบเอ็ดนะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับเครื่องพ่นยา ผ่านห้านะครับมีคาดมาด้วยนะครับตัวที่สิบสอง หกพัน บาท ตามอายุนะครับ <coughs> ใช้งานได้นะครับถ้าเกิดรถไถแบบเก่าๆอะไรพวกนี้นะครับ อ่าตัวที่สิบสองนะครับ หกพัน นะครับแล้วก็ ตัวที่สิบสามนะครับ ผานหกนะครับ ผานหกของฮุย หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน โครงก็จะมีเชื่อมมีไอ้นี่อยู่นะนะครับจะมีเชื่อมมีอะไรอยู่นะครับขายตามสภาพนะครับ หมื่นห้าพัน นะครับไงก็ต่อรองกันดู ต่อไปสิบสี่นะครับตาช้างนะครับ ผ่านห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ สองหมื่นหนึ่ง สภาพสวยใหม่นะครับไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็มาตัวที่สิบห้านะครับ ผ่านห้าใส่กับเอ่อยี่สิบแปดแรงอะไรพวกนี้นะครับสามสิบสี่แรงก็ได้นะครับ สามสิบหกก็ใส่ได้นะครับ หมื่นหนึ่ง ตามสภาพนะครับสภาพนี้เลยหมื่นหนึ่งนะครับตัวที่สิบห้า แล้วก็ตัวที่สิบหก สิบหกนะครับผานห้าตราช้างนะครับ หมื่นเก้านะครับ อ่ะถัดไปนะครับตัวที่สิบเจ็ดนะครับตาช้างเหมือนกันนะครับ ใบยี่สิบสองพันห้านะครับ ตัวนี้สภาพสวยใหม่เลยนะครับสองหมื่นหนึ่ง อ่าสำหรับ ตัวนี้ตัวที่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็สิบแปดจะเป็นโรตารี่นะครับตาช้างหนึ่งหกสามนะครับ ใบก็ ประมาณนี้นะครับใบสึกนะครับ หมื่นเก้านะครับตัวที่สิบแปดหมื่นเก้านะครับ แล้วก็ผานสามนะครับตัวนี้ตัวที่สิบเก้า เอ่อใส่กับ สามสิบหกนะครับ สามสิบแรงสามสิบสี่นะครับใส่ได้นะครับหมื่นเก้า เอ้ยไม่ใช่หมื่นห้านะครับตัวที่สิบเก้า ก็จะมีพวกลูกปงลูกปืนนะครับมีหลวมบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยกล่องนะครับสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับตัวที่ยี่สิบนะครับหมื่นสองพันห้าร้อย สภาพยังใหม่นะครับ นี่ตัวที่ยี่สิบนะครับหมื่นสองพันห้าร้อย ถ้าที่สนใจนะครับอุปกรณ์มือสองนะครับก็ ดูหมายเลขไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวแจ้งผมมานะครับถ้าเกิด สนใจตัวไหนหรือว่าจะดูตัวไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอให้นะครับ ส่วนเรื่องของการจัดส่งนะครับลูกค้าก็แจ้งพื้นที่มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมดูเรื่องของค่าขนส่งให้ตัวไหนถ้าเกิดว่ามัน พร้อมขนส่งให้ได้ผมก็เดี๋ยวช่วยกันไปนะครับไม่มีอะไรนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับยังไงก็สนใจตัวไหนนะครับแจ้งมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ